สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกแตงโมทั่วประเทศทุกท่านพบกับผมครับแดนอีสานทำเกษตรอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ครับตามหลังภาพเลยครับผม ข้าวโพดครับวันนี้นะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านถ้ารักก็ใช่ครับผม สนใจสินค้านะครับอย่างที่ผมบอกนะครับส่งทั่วประเทศเหมือนเดิมครับคุณพ่อแม่ ทุกภาคเลยครับ แอดไปที่เพจ Facebook นะครับบริษัทเกษตรหรือโทรไปที่ 095-539-9242 ครับผม นะครับวันนี้ครับ FC หลายท่านถามมาว่า เรื่องหนอนในข้าวโพดนะครับผม ปัญหาเรื่องหนอนในข้าวโพดเนี่ยหนอนกระทู้ลายจุดนะครับคุณพ่อแม่ อยากทราบว่า จะมีตัวยาไหน อะบามิอิมัมเบกตินเบนโซเอตนะครับที่คุณพ่อแม่ถามมาว่าทำไมมันไม่ตายทำไมมันตายแป๊บเดียว นะครับคุณพ่อแม่ ดูที่ยี่ห้อครับผม นะครับ ยิ่งถูกก็ยิ่งด้อยครับ นะครับ ยาหนอนในข้าวโพดที่ FC ของผมทำอยู่นะครับพร้อมข้าวโพดฝักใหญ่ไปเลยในตัวนะครับผม ยาหนอนผมขอแนะนำครับช่วงนี้ช่วงโปรโมชั่นเลยนะครับคุณพ่อแม่ เดือนนี้ครับ ซื้อ1แถม1ครับใกล้หมดเขตแล้วด้วยนะครับ ยังไม่พอครับยาฆ่าไข่คุมไข่เป็นยาจับใบในตัว SK Petroleum Oil แลกซื้อใน100 บาทครับคุณพ่อแม่ นะครับ อย่าลืมครับข้าวโพดฝักใหญ่ต้องเป็นไฮเองต้นไม่สวยนะครับคุณพ่อแม่ฉีดได้จนถึงเก็บเกี่ยวได้เลยครับพ่อแม่ นูแท็กไฮเอ็นเพียงซองเดียวนั้นมันสามารถเปลี่ยนชีวิต คนไม่มีให้มีได้ครับ ถ้าเปิดใจคุยกัน ซองละไม่กี่ร้อยบาทเองครับไม่ถึง300ด้วยซ้ำไปนะครับ ส่วน SK แลกซื้อนะครับ100 บาท ถ้าซื้อเดอะเน็ก1กิโลนะครับผมก็ประมาณอยู่ที่900เนาะ แลกซื้อ SK อยู่ที่50 บาทเองครับขวดหนึ่งเห็นไหมครับพ่อแม่ การฉีดยาหนอนนั้นนะครับที่มันไม่ตายครับก็ดูที่ยี่ห้อครับคุณพ่อแม่ นะครับ หาซื้อที่ไหนได้ล่ะลูกหาซื้อยากเหลือเกิน ก็ที่นี่ไงครับผม ที่เกษตรเปิดมา50 กว่าปีครับคุณพ่อแม่ผมเป็นลูกเกษตรกรด้วยครับผมจะย้ำเสมอว่าผมไม่ลืมถิ่นที่มาตัวเองนะครับ อันนี้ก็จะมาเล่าว่า มันมีแค่นี้ครับยาหนอน เดอะเน็กอีมามเบกตินเบนโซเอตที่เก่งที่สุดหรือแบบน้ำก็เป็นโซเวลครับคุณพ่อแม่ถ้าจะเอาให้เหนือชั้นหน่อยก็เป็นเอ็กซอลบวกเข้าไปครับ คือเราไม่ต้องฉีดยาล้ำเลี่ยมอะไรครับสำหรับเกษตรกรที่เขาปลูกเยอะนะ ฉีดยาเนี่ย เห็น 5-6 รอบกันยังไม่จบ คุณพ่อมาเล่ากันเมื่อวานเนี่ย 4-5 รอบเลยครับพ่อแม่ แต่สำหรับผมที่แนะนำไปเนี่ยถ้าฉีดตามโปรแกรมที่บอกไว้นะครับ มันจะ ฉีดแค่3 รอบ 3 รอบบรรจุครับคุณพ่อแม่ลองได้นะครับเป็นแนวทางทางเรื่องของเรา เราทำน้ำหนักไม่เคยได้ฝักไม่เคยใหญ่ก็แบบที่ผมบอกครับ ฉีดบวกกับยาหนอนไปเลยครับนูแท็กไฮเอ็นทางดินจะเป็น16เสมอช่วงขยาย ใครเจอกระโพดฝักหลอนั่นแหละครับคือเส้นไหมมันมีเฟียไฟลง ท่อน้ำเลี้ยงท่ออะไรนะเกสรนะครับมันโดนเพี้ยไฟทำลาย ป้องกันง่ายมากครับปล่อยเลยตัวซานชีสทางน้ำหยด มันจะไม่มีอะไรกวนใจนะครับ ขั้นตอนเริ่มแรกนะพ่อแม่จะปลูกข้าวโพดแล้วอ่ะนึกถึงจิตเกษตรครับ แล้วไอ้ต่อนะ หนึ่งต้องตัวคลุกเมล็ดครับคุณพ่อแม่ด้วยเวอริมาร์ค 10 ซีซีต่อเมล็ดพันธุ์1กิโลนะครับ เริ่มหยอดตั้งแต่ระยะ จนถึง21วัน มันจะไม่มีอะไรมากวนถ้าคุณพ่อแม่ลองใช้สิ่งที่ลูกแนะนำไปดูเพราะหลายๆคนที่ดอนแขวน นะครับดงสุวรรณบ้านปื้มที่เขาปลูกข้าวโพดเขารู้จัก นะครับว่ายาอะไรใช้แล้วมันดีนะครับ แต่ส่วนมากก็จะไปซื้อที่ ล่างๆกันหน่อยก็จะฉีดบ่อยกันต้องเข้าใจนะครับว่าฉีดบ่อยกันมากผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ดื้อยาหรอกเราดื้อเองนะครับ ผมเป็นคนตรงๆแบบ ไม่มีสร้างภาพมันยากครับคุณแม่สร้างภาพให้แบบดูเองดูดีเนี่ยมันน่าเกลียดผมก็เลยบอกว่าสิ่งที่ลูกเอามาแนะนำเนี่ยเพื่อให้คนที่เขา ลองนำใช้แล้วได้ผลจริงลูกถึงกล้ามาพูดได้นะครับ มีตัวตนเหมือนกันทุกๆพืชที่ลูกแนะนำ คลุกเมล็ดด้วยเวอริมาร์ก ต่อเมล็ดพันธุ์1กิโล10ซีซีต่อน้ำ20ลิตรฉีดพ่นไปเลยครับคุกเขาอะคุกใส่ถุงคุกแล้วก็หยอดไปครับ หยอดไปจนถึง21วันเนี่ยคุณพ่อแม่21วันเลยนะมันจะไม่ค่อยมีหนอนมากวนเลยนะครับ ไม่มีหนอนมาลงอ่ะผมเห็นเกิดปลูกมาได้7วันหนอนเจาะกันแล้ว แต่ FC หลายท่านที่นำไปใช้เนี่ย นะครับ ไม่มีเลย รอบที่2ล่ะ22ถึง45วันในการฉีดยาหนอนฆ่าหนอนกำจัดหนอนนะครับ SK ปิโตรเลียมออยล์นะครับบวก The Next นะเข้าไป อัตราการใช้10กรัมเองครับพ่อแม่10กรัมบวก SK เข้าไป30 cc หรือ50 cc ต่อน้ำ20ลิตร ใช่ไหมครับมันจะคุมได้นะครับไปจนถึงระยะ45วันแล้วครับพ่อแม่ นะครับ FC หลายท่านที่ทำได้สำเร็จเข้ามาเม้นผมหน่อยนะครับ <laughs> ไม่ได้แบบ คือผมเห็น ลูกค้าเนี่ยเฮียผมจะสอนเสมอนะครับว่าเป็นนายจ้างผม ถ้าลูกจ้างไม่มีคุณพ่อแม่มาซื้อมือหนุนเนี่ย เฮียก็มีตังจ่ายนั่นแหละครับผมถึงรักเกษตรดีกว่าผมรักอาชีพเกษตร และผมจะตัดวงจรที่ วิ่งขายยากันเหลือเกิน ความเข้าใจเราต้องเปลี่ยนจุดกันให้ได้ก่อนนะครับ22ถึง45วันนั้นเราจะใช้ตัว SK บวกกับ The Next หรือ โซเวล แบบน้ำครับมีหมู่บ้านโซเวลอยู่ผมเรียกเขา เขาฉีดยาหนอนแค่3รอบครับคุณพ่อแม่ไม่มีหรอก4 5 6รอบ นะครับ ลองสักครั้งหนึ่งแล้วท่านจะเปลี่ยนใจ อันนี้เอามาเป็นแนวความรู้ครับเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่ดูมินิจ แต่สินค้าขายดีมากต้องขอขอบคุณ FC ที่สั่งกันออกไป ถ่ายรูปส่งมาครับพืชอะไรมีปัญหาอะไรเข้ามาปรึกษาสอบถามกันครับ ดูเบื่อเขาเป็นแนวทางนะครับ 22 ถึง 45 วันนะครับ ยา เดเน็กหรือ <laughs> โซเวลนะครับหรือนะครับมีแบบผงกับแบบน้ำคุณพ่อแม่โซเวลก็จะเป็นแบบน้ำนะครับผสมง่ายผสมยาข้างนอกนะครับคุณพ่อแม่ผสมกัน ข้างนอกกับยาตัวไฮเอ็นซองใหญ่อะฝักใหญ่อะ เราฉีดไปเลยนะครับ ช่วง 22 ถึง 45 วันเนี่ยครับคุณพ่อแม่1ครั้ง อีกครั้งหนึ่งไปฉีดตอนไหนครับคุณพ่อแม่ หลังจากที่นี่ครับถึง 45 วันเราได้รอบแล้ว เราไปฉีดอีก1รอบ เวลาเราฉีดยานะครับฉีดมันกอกยอดครับอย่าไปบางทีก็รับจ้างเขาฉีดผมเข้าใจว่าในการรับจ้างนั้นอันตราย นะครับรู้จักนิสัยคนไทยเนาะ <laughs> นะครับผมเจอกับตาผมก็โดนมากับมือนะครับ แต่ถ้าทำไมยังไม่เคยเจอเหมือนผมไงเพราะว่าผมเนี่ยลงทุกพื้นที่ทุกพืชนะครับผมก็เจอผมก็นำมาเล่ามาแชร์เพื่อป้องกันนะครับในการรับจ้างฉีดเนี่ยอันตรายหน่อย แต่ต้องเข้าใจครับ คนดีก็มีคนไม่ดีก็มี ฉีดกอกยอกหน่อยนะครับ ฉีดให้มันไหลลงนะฮะก็ไม่ต้องไปจี้แบบจูด ก็เดินช้าๆหน่อยครับไม่ต้องวิ่งครับพ่อแม่เนาะ ครั้งที่3ที่ฉีดยาหนอนเนี่ยก็คือ45ถึง46วันขึ้นไป ช่วงจังหวะนี้นะครับ45 16วันเนี่ยเราไปฉีด เราก็ฉีดตรงเน้นไหมตรงฝักไหมมันหน่อยนะครับยาหนอนแมลงอีกซองก็ได้เก็บงานนะครับคุณแม่ เดอะเน็ก10 กรัม ฉีดให้มันโดนครับคุณพ่อแม่ฉีด คือมันติดฝักแล้วเรามาเน้นฝักครับช่วงนี้นะครับไฮเอ็นก็ฉีดไป1รอบครับฝักไม่ใหญ่มัน ผมไม่อยากจะพูดเดี๋ยวจะโดนโจมตีนะครับ ผมอยากให้ลองใช้สักครั้งครับ1ซองเนี่ยครับทำให้ฝักใหญ่จนเปลี่ยนชีวิตได้ นี่คือความรู้สึกที่ดีผมเอามานำมาแชร์ สำหรับท่านใดก็คงจะแอบยิ้มอยู่ ว่าเคยทำและทำไม่ได้ อันนี้คือสิ่งที่เรียนรู้ไปด้วยกันครับผมในอีสานทำเกษตร ทำด้วยหัวใจไม่มีใครสั่งให้ผมทำนะครับแต่ผมเห็นความเดือดร้อนกับพี่น้องเกษตรกรด้วยคำว่าไม่เข้าใจตัวยา บางคนเก่งสามัญมานั่นคือวงจรที่คุณกำลังตกเข้าไปเป็นเครื่องมือ นะครับ ผมศึกษาด้วยตัวเองและก็ทำปฏิบัติมานี้ก็อยากเอามาแชร์ให้คุณพ่อแม่เท่านั้นที่ เปลี่ยน ลองเปลี่ยนสิ่งที่ลูกบอกดูสักครั้งหนึ่ง แล้วจะเห็นผลลัพธ์ที่มัน เหนือความคาดหมายนะครับ ดินฟ้าอากาศเราห้ามเขาไม่ได้นะครับเมื่อไหร่นะครับที่ฉีดยาไปแล้วเนี่ย ก็ต้องสูตรทนฝนก็ต้องบวกตัว SK นะครับไปจับไปในตัวด้วยไม่ต้องไปเพิ่ม หาซื้อให้เปลืองเงินทำไมครับพ่อแม่ นะครับ เอาแนวทางนี้ไปปรับใช้ดูนะครับสินค้าก็สั่งได้ครับผมขอบคุณจริงๆไม่งั้นลูกคงไม่ได้นั่งอยู่อย่างนี้แน่นอน เพราะว่าไม่มีใครจ้างใช่ไหมครับนายจ้างของผมก็คือคุณพ่อคุณแม่นะครับที่สั่งกันมา ไม่ใช่เจ้าของบริษัท ชัยเกษตรเปิดมา50 ปียืนหยัดด้วย ก็พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเนี่ยครับเชื่อมั่นมาตลอดและทำได้กันตลอด ทำได้แล้วไม่ต้องมาถามหาขายผมนะ มันสวยงาม ก็คือการตลาดเราต้องมองด้วยครับพ่อแม่จะปลูกอะไรก็ขอให้มองตลาดนะครับ ยาหนอนมีแค่นี้ครับพ่อแม่ วริมาร์คคุมเมล็ดครับ มันคุมได้จนถึง21วัน หลายๆคนบอกว่าไม่เมล็ดมันไม่งอกเลยก็มันไม่งอกมันโดนจิ้งหรีดกัดอะนะครับ มันไม่งอกหรอกมันโดนจิ้งหรีดงอกนิดเดียวก็โดนกัดแล้วถ้าเจอวริมาร์เนี่ย คุกเข้าไปเนี่ยครับโคตรคุ้มเลยครับพ่อแม่10 cc อ่ะ ใช้ได้กับทุกๆเมล็ดพันธุ์นะคุณพ่อแม่ ไม่ใช่ว่าจะเป็นข้าวโพดอย่างเดียวนะครับเราต้องเข้าใจด้วย ไม่มียาจำกัดของพืชนะครับ พ่อแม่ไม่งั้นเราก็วิ่งหาแต่ยาข้าวโพดยาทุเรียนยาลำไยมาเรียนรู้ไปกับแดนอีสานดีกว่า นะครับ แล้วนำไปปรับใช้ในพื้นที่ตัวเอง นะครับมือใหม่เขาทำสำเร็จกันเยอะแยะมากมาย ด้วยการแนะนำไป ผมเอาสิ่งดีๆมาให้คุณพ่อแม่เนาะอ่ะ วริมาร์กนะครับ คุกเมล็ดโซเวลหรือเดอะเน็ก ถ้าเป็นเดอะเน็กแบบผงอีมาเมตินต้องเดอะเน็กครับผมเก่งที่สุดนะครับบวก SK ไปเลยนะครับผมอัตราการใช้10 กรัมนะครับ10 กรัมผสมยาข้างนอกครับ ผสมยาข้างนอกนะครับพ่อแม่ถ้าน้ำที่เคยฉีดยาหนอนไม่ได้ถ้ามันเป็นด่างสูงก็เปลี่ยนน้ำครับมีตัวปรับสภาพน้ำคุณพ่อแม่ คุณพ่อแม่ต้องเข้าใจว่าน้ำก็มีผลเกี่ยวข้องกับตัวยานะครับ ถ้าน้ำประปาหรือบาดาลตรงนั้นมันไม่ดีมันเป็นด่างสูงนี่จบครับยาหนอนบวกกับยาเชื้อราตายหาหมดเลยใช้ไม่ได้ครับยาหนอน ลองดูครับคุณพ่อแม่แล้วจะเห็นความเปลี่ยนแปลง นะครับ น้ำยาล้างท่อก็เป็นด็อกบาร์ครับคุณพ่อแม่ท่อสายหยดที่เราซื้อมามันตันปุ๋ยเนี่ยด็อกบาร์ครับ นะครับขวดละ ไม่กี่บาทนะครับคุณพ่อแม่ เป็นจับใบเป็นยาปรับสภาพน้ำในตัวนะครับ ครั้งที่3ก็อย่าลืมนะครับในเมื่อออกฝักออกมาแล้วเนี่ยก็เป็นตัว เดอะเน็กหรือโซเวลก็ได้ครับ10 กรัมต่อน้ำ20 ลิตรนะครับบวกกับ SK เข้าไป30 ซีซีถึง50 ซีซีนะครับคุณพ่อแม่ ฉีดไปที่ ตรงหัวมันนะฝักมันนะที่มันเข้าเจาะนะครับพ่อแม่ อย่าลืมปล่อยตัวซานเชสเข้าไปนะครับทางดินสายน้ำหยดนะครับมันจะกันเพี้ยที่มันมาจับดอก เพี้ยที่ดำๆที่มาเจาะจับยอดดอกเนี่ย ในถ้าเกสรมันจะลงมาที่รังไข่เข้ามาในไหมไม่โดนนะครับพ่อแม่ ผมก็เคยปลูกนะครับเคยทำมาด้วยแล้วก็เลยเข้าใจว่า มันไม่ได้แบบยากอย่างที่ทุกๆคนหาวิ่งหายาหนอนกันเนี่ยผมปวด หัวใจแล้วก็อยากเอามาแชร์ ความรู้ที่มี ขอบคุณทุกท่านที่ทนรับฟังแล้วก็ สั่งสินค้าเข้ามา ด้วยความจริงใจครับด้วยปรารถนาดี นะครับ ไม่ต้องจบสูงครับทุกคน ทุกท่านก็ทำเกษตรมาผมไม่มีใครจบสูงเลย ทำไมค่อยมี ทำสำเร็จได้ นะครับมีดีกับไม่ดีครับพ่อแม่ เรียนรู้เลยนะครับกับบริษัทที่ใช้เกษตรเปิดมาเกือบ50 กว่าปี นะครับ โทรปรึกษา 0955399242 สั่งสินค้า หรืออยากชมภาพในเพจ Facebook แอดไปที่บริษัทเทียนชัยเกษตรเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปครับคุณพ่อแม่ สำหรับคลิปนี้ลูก มาทำให้แล้วนะครับ ตามเรียกร้องเลยนะครับอยากให้แดนอีสานแชร์เป็นความรู้แล้วก็ หลายๆคนคงจะวิ่งหาแต่ยาหนอนกันนะครับอิมาเมกตินเบนโซเอตนะครับ แบบน้ำแบบผงก็ต้องเป็นตัวโซเวลนะครับแล้วหรือเป็นตัวแบบเดอะเน็กแบบผงนะครับ ลองดูครับ เราเจ็บตัวมาหลายครั้งแล้วเราลองมาเปลี่ยนอีกสักครั้งนึงจะเป็นไร เพื่อสิ่งที่ดีกว่าครับ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพ ที่เก่งสามัญญาเนาะ เพื่อป้องกันครับผมก็พูดได้แค่นี้เนาะ ผมอยากให้ท่านนั้น ตระหนักถึงเงินที่เราหามาลงทุน บางคน กู้เข้ามานะครับ บางคนก็ไปเอา อะไรกับร้านยามาเป็นหนี้ เป็นสิน นะครับ การลดต้นทุนผลผลิตที่ดีมาตรฐาน นึกถึงเกษตรสำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมนะครับผม สั่งสินค้าก็แอดไปที่เพจ 0955399242 ลูกจะดีใจมากเลยถ้าคุณพ่อคุณแม่ได้ใช้สักครั้งหนึ่ง นะครับ สงสัยตรงไหนนะครับแอด ทิ้งคำถามไว้ได้ครับคุณพ่อแม่ทิ้งคำถามไว้ได้เลยใต้คลิป อย่าไปอายครับใครจะเก่งมาแต่เกิดครับคุณพ่อแม่เม้นมาเลยครับ